แฟนคบซ้อน เขาจะเลือกใคร สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เข้ามาใน topic หัวข้อเด็ดโดนใจกันอีกเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาดูพลังงานของคุณนะคะ กับ เขากันก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ แน่นอนเป็นการทำนายไพ่โดยภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้ ดีๆก็เก็บไว้นะคะ ถ้าพลังงานออกมาไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่อย่าคิดมาก แนะนำมาดูดวงส่วนตัวนะ ตอนนี้นะคะ ทั้งคุณและเขาต่างคนก็ต่างโสด แต่ว่า นะคะ ทั้งคุณและเขาก็มองว่าความรักครั้งนี้สามารถนะคะที่จะ คบใครก็ได้เลือกใครก็ได้อะนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการทดลองคุยกันนะคะ การคบหากันยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นแฟนกันจริงจังซะทีเดียวนะ ดูๆกันไปก่อน ถ้าใช่ไปต่อเลยนะคะ แล้วมาดูซิว่า มันเข้ากับหัวข้อมากเลยเนาะ รักเผื่อเลือก แฟนนะคะ คบซ้อนน่ะ คุยอยู่กับคุณน่ะ แล้วก็คุยอยู่กับอีกคนนึงอ่ะ และสรุปเขาจะเลือกใครเรามาดูกันเลยนะคะ ของเขาคนนั้นนะ แล้วก็ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบพลังงานกันนะคะ ว่าสรุปแล้วเขาจะเลือกใครนะ ของเขาคนนั้นนะคะ เขาก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอกับคนใหม่ๆของเขาเนี่ยเห็นไหม ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ ลองแบบ เหมือนแบบ ให้โอกาสตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ ดูบ้างที่ไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะ แล้วคุณล่ะ กับคุณเขาก็รู้สึกว่าคบหาแล้วมันมีความวุ่นวายเนาะ เขาเอง ก็รู้สึกว่าแบบ เขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวแม่ขอขยายซิ อันนี้ไม่ใช่เบี่ยงเบนทางเพศนะ ของผู้หญิงคนนั้น ของคุณ โอ้โห บอกตรงนะ ถ้าดูแบบนี้เขาเลือกอีกคนนึงนะ เพราะว่าอีกคนนึงเขามีเห็นไหม เขามีการแบบไปทานข้าวไป ท่องเที่ยวไปอะไรกัน แต่กับคุณเห็นไหม มันเป็นไพ่รักซ้อนรักสามเศร้าเลยคือกับคุณน่ะ เขาก็โอเคแหละ คบหานะคะ หยอกล้อมีความสุข มีความสัมพันธ์กันมี 18 บวก แต่เขารู้สึกว่ามัน ไม่แฮปปี้มันวุ่นวายเวลาอยู่กับคุณน่ะ เขาก็เลยเบี่ยงเบนไปหาอีกคน แล้วก็ไปเลือกคนนั้นนะคะ อย่าเสียใจนะลูกๆนะ